สิฟ้อนแห่บั้งไฟเพื่อต่อบุญไปช่วยพญาแถน
ถึงแม่สาย โลตัสแม่สาย ที่มี เค เอฟ ซี ให้มาจับจ่ายใช้สอย ตอนนี้เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะฮะ ขาไป สิบห้า บาท ขากลับ สิบห้า บาท เฉลี่ยคนละ สามสิบ บาทนะฮะ จะได้ตั๋วมาเลยก็คือไปและกลับ station หนึ่งไปสอง แล้วก็ station สองมาหนึ่งก็คือกลับนะ เพราะฉะนั้นเก็บตั๋วไว้ดีๆ ถ้าสมมติไม่มีตั๋ว <laughs> น่าจะได้เดินลงมา อ่า เดี๋ยวจะมีมินิบัสนะฮะ บอกเป็นมินิบัสพาขึ้นไป สิบนาทีให้รอนะฮะ เมื่อก่อนตรงนี้ ดอยวาวเหมือนน้ำท่วมตรงนี้ด้วยนะ คือขึ้นมาสูงขนาดนี้ เพราะเคยได้ยินข่าวว่าวัดตรงนี้น้ำท่วม
อืม
เพราะฉะนั้นข้างล่างก็คือท่วมแบบ
ท่วมหมดเลย
ถูก
โอ้
น้ำมันลงมาด้วย
อืม
หน้ามันอยู่ตรงข้าง
แสดงว่าน้ำเยอะมาก
ถูก
ใช่
ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้ว เรียกว่ามินิบัส อ่า ซึ่งก็คือรถสองแถว <laughs> แต่ว่ามีสี ทำเป็นสีม่วงนะฮะ สีเดียว น่าจะเป็นสีประจำวัดดอยวาว เพราะว่า เห็นก็คือเป็นสีม่วงนะฮะ เนี่ย เราจะเห็นวิวนะฮะ เมื่อก่อนน้ำก็คือซัดลงมาถึงข้างล่างเลย นะฮะ ตอนนี้ถือว่าเป็นการมาฟื้นฟูเศรษฐกิจของแม่สาย เพราะฉะนั้นก็คือการที่เรามาเที่ยวนะฮะ ก็จะทำให้ เศรษฐกิจตรงนี้ขับเคลื่อนไปได้นะฮะ ถือว่าเป็นการซับน้ำตาของชาวแม่สาย หลังจากที่ฝ่าฟัน สถานการณ์น้ำท่วมใหญ่นะคะ ฆ่าชีวิตไปหลายคนนะคะ ก็คือ จะเห็นวิวนะคะของ ชุมชนแม่สายนะคะ ซึ่งก็มีดราม่าในการที่แบบว่า สร้างบ้านปิดกั้น ทางน้ำ ไหลปกติก็เลยทำให้แบบมีการพ้นของน้ำไปที่ชุมชนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นสู่ดอยวาวอ่า สีประจำวัดน่าจะสีม่วงจริง เพราะฉะนั้นก็เลยคุมโทนด้วย รถเป็นสีม่วงนะฮะอ่าม่วงทั้งหลัง ถึงแล้วอ่า อันนี้ก็คือมินิบัส <laughs> ที่มีความเก๋นึกว่าเป็นรถแห่นางนพมาศ ก็คือ แมงเวา <laughs> สัญลักษณ์ของ ดอยเวาก็คือแมงเวาจริง เหนือสุดในสยามพระธาตุดอยเวา มีแมงเวาจริงๆตรงนี้นะ สถาปัตยกรรมงดงามมาก อาจารย์เฉลิมชัยลิ แน่นอนเพราะว่ารูปแบบลักษณะนี้ ตอนนี้เรานำทุกท่านเดินทางมาอยู่พระธาตุดอยวาวแล้วนะฮะ จากการขนส่งนะฮะ รถสาธารณะที่ให้บริการจากจุด บริการของประชาชนในพื้นที่นะฮะ เรามาดูกันก่อน เราไปที่ไหนเราก็ต้องมาศึกษาแผนผังนะฮะ ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนและคุณจะไปยังที่ไหนนะฮะ ตอนนี้คุณอยู่ตรงนี้นะฮะ กับรถแมงเวา <laughs> ที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็รถจอดตรงนี้ เออ สัญลักษณ์บอกว่าเป็นดอยวาวจริง เพราะมีแมงเวานะ เพราะฉะนั้นถ้าคนภาคกลางอาจจะ ไม่เข้าใจแมงเวาก็คือแมงป่อง แล้วคุณอยู่ตรงนี้ อ่า แล้ววัดสวยๆเมื่อกี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะ เดินเดินไปสกายวอล์กจะอยู่ตรงนี้จะเห็นแม่น้ำสาย แล้วก็จะเห็นประเทศพม่าอยู่ตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะไปดูว่าแม่น้ำสาย ที่เกิดอุทกภัยนะฮะ อ่า มันจะมีปัญหาในเรื่องของบ้านเรือนที่บอกว่าปลูกอาศัย ทับ อ่า ทางเดินของน้ำนั่นเอง แล้วก็ มันก็จะมีทางให้เดินนะฮะ มีที่จอดรถมากมาย แต่ต้องใช้บริการรถของพื้นที่นะฮะ แล้วก็มีหลายๆจุดนะฮะ จุดต่างๆ ห้า สกายวอล์กอยู่ตรงนู้น ลานจอดรถยนต์นะฮะ อาคารต่างๆ ข้างล่างก็คือ <laughs> ไม่สามารถดูได้ เพราะเก้าอี้บัง อ่า นี่ไง รูปปั้นแมงวาว แมงป่องยักษ์ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือเป็นสัญลักษณ์นะฮะ แล้วก็ลานชมวิวอยู่จุดที่สิบสาม ก็คือตรงนี้ เออ มีแมงวาวยักษ์ตรงนี้ ก็คือลิขสิทธิ์การปั้นน่าจะเป็นอาจารย์เฉลิมชัย
อืม
ที่ ปั้นให้ทางจังหวัดเชียงรายนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละจุดว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ แต่ว่าสีประจำวัดก็น่าจะเป็นสีม่วงจริง เพราะม่วงไปทั้งทั้งหมด สิงโตยังม่วง <laughs> ก็คือ ก็คือคุมโทนสุดนะ อ่า ตุงกับโคมก็ยังสีม่วงนะฮะ สิงโตก็คือม่วงเวอร์ ก็คือ น่าจะขาดออกซิเจนก็เลยม่วงไปแล้ว นี่คือพิธีเติมน้ำมันตะเกียงนะฮะ บูชา ยี่สิบ บาท
ทำไมสแกนอีกแล้ว
เป็น e-donation นะฮะ ลดหย่อนภาษีได้ วิธีเติมนะฮะ เพื่อเพิ่มอะไรฮะ
เพิ่มแสงสว่างในชีวิต
แสงสว่างในชีวิต
ชีวิตของชาว
นี่จุดไหว้พระนะฮะ คำไหว้พระธาตุดอยวาว ตรงนี้ หลังจากที่เราไหว้ ไหว้ตรงบริเวณเป็นเจดีย์วัดแล้วนะฮะ เราจะไปจุดสกายวอล์กตรงไหน อ๋อ ตรงนู้น อืม ก็ยังมีความม่วงอยู่นะฮะ คุมธีม สกายวอล์ก สกายวอล์กเหนือสุดในสยาม เป็นถ้วยเหมือนชิงช้าสวรรค์ <laughs> ตรงนี้นะฮะ มีความคุมธีมทุกสิ่ง พญานาคเอ่ยก็ม่วงเวอร์ สวัสดีค่ะ อ่า จุดชมวิวเมืองแม่สายอ่าเห็นทั้งเมืองนะฮะ ขณะนี้ธันวาคมยังไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ในวิหารนะฮะ ซึ่งวิจิตรตระการตามากนะฮะ มีพระพุทธรูปแบบนาคปรกแบบสวยงามมาก แล้วก็ ข้างๆก็มีแบบว่าพระพุทธรูป แล้วก็เหมือนพิธีแบบ เมืองเหนือเขาเรียกว่าทำพิธีต่ออายุนะฮะน่าจะมีการทำพิธีแล้วก็แบบ
อืม
อ่าตาลปัตรที่เป็นขนนกยูงที่เป็นเอกลักษณ์ของพระนิกายของชาวพม่านะฮะ
อืม
ก็คือมีครูบาบุญชุ่มอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นน่าจะสร้างวัดตามนิกายของชาวพม่า เพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นดินแดนที่ถือว่าเป็นสองสัญชาติไทยและพม่า แค่สกายวอล์กก็สามารถเดินไปถึงพม่าได้ แม่น้ำสายกั้นระหว่างไทยกับพม่านะฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจุดนี้ก็คือได้เห็นทั้งสองแผ่นดินนะฮะ แล้วก็ความงดงามนะฮะ น่าจะใช้เงินมหาศาลในการสร้างนะฮะ เพื่อรองรับเก้าอี้แบบหลุยทั้งนั้น
องค์สวงองค์พญานาคมันขึ้นไปจะได้
ตอนนี้เรานำทุกท่านมายังจุด สกายวอล์กนะฮะ
หน้าดำไหม
ซึ่งจุดนี้
หน้าเริ่มดำ
จะต้องซื้อตั๋วนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูนะฮะว่า
อันนี้จะเป็นถุงเท้ากันลื่นนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปส่งพระรองเท้าด้านบนได้เลยค่ะ
ฮะ ได้ครับตอนนี้เราซื้อตั๋วแล้วนะฮะ ก็คือคนละ ห้าสิบ บาทนะฮะ เวลาสแกนนะฮะ เป็น e-donation เพราะฉะนั้นปลื้มมาก เพราะว่าลดหย่อนภาษีได้สองเท่า <laughs> หรือว่าเท่าเดียว เออ อ๋อ ของวัดจะเท่าเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราบริจาคของวัดเนี่ย จะถูกนำไปลดหย่อนภาษี เราก็จะได้ถุงเท้ากันลื่นมานะฮะ สองชุด แล้วก็น่าจะทางขึ้นตรงนี้ เนี่ย ข้อห้ามต่างๆ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามเอาเครื่องดื่มเข้ามานะฮะ ห้ามปีนป่าย ห้ามวิ่งกระโดด ห้ามพิงกระจก แล้วก็ถ้าเด็กต้องมีผู้ปกครองดูแล แล้วก็ห้ามนำของแข็งและของคมเข้ามานะฮะ แล้วก็ของมีค่าให้ระวัง มันจะไม่หายนะฮะ สี่คนต่อตารางเมตรนะฮะ เพราะว่ากระจกอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหว ตอนนี้เราต้องใส่ ที่คลุมถุงเท้ากันลื่นนะฮะ แล้วก็พร้อมที่จะไปยังจุดที่จะต้อง อ่าให้เจ้าหน้าที่ดูตั๋ว เก้าอี้หลุยอีกแล้ว อ่า มีความ festive อ่า
อ่าสวยมาก
ระยะ สวยเวอร์ ตอนนี้เราอยู่จุด สกายวอล์กแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็คือติดริบบิ้น ฝั่งนู้นฝั่งพม่านะฮะ แล้วก็แม่น้ำสายที่น้ำท่วม เราจะพาไปดู ตรงนี้เป็นกระจก
ตัว
มันไม่แครก มาตรงจุดนี้ ตรงนี้บอกว่าเป็นฝั่งไทยตรงนั้นฝั่งพม่า ตรงนั้น มาชิดหน่อย
ซูมได้อยู่
ตรงนี้เขาทำเป็นแบบบล็อก บล็อกของ ตัวกั้นน้ำไม่ให้น้ำท่วมมายังบ้านตรงโซนนี้แล้วนะฮะ เขาขยายแบบ ตรงนี้ก็คือไม่ให้แบบมีการขวางทางน้ำ อืม
ป้าไปยืนอยู่ตรงนั้นเลย น้องเป็นเหมือนเรา เข้าหัวแล้วชิว
ใช่ครับถ้ามองข้างล่างนี่ ไม่ได้ ไปไม่ได้
ตรงนั้นเป็นพม่าทั้งหมดเลยนะฮะ อืม ตรงนั้นเป็นแม่น้ำสาย สกายวอล์กก็จะถึงจุดแค่ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นจุด ทำบุญ มรกตนะฮะ ตอนนี้เรานำทุกท่านนะฮะพามาเยี่ยมชมทุกจุดทุกมุมของวัดพระธาตุดอยวาวแล้วนะฮะก็งดงามสวยสดงดงามสมคำร่ำลือนะฮะที่จะขึ้นมาเยือนถึงจุดนี้นะฮะเพราะว่ากว่าจะฝ่าด่านขึ้นรถขึ้นมาบนดอยนะเห็นทั้งความงดงามของวัดที่ตกแต่งด้วยธีมสีม่วงอ่าขนาดสิงโตยังเป็นตัวสีม่วงนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นธีมของวัดก็คือสีม่วง แล้วก็มีการสร้างสถาปัตยกรรมงดงามมากมายนะเฟอร์นิเจอร์แบบหลุยทั้งวัดนะแสดงว่ามีคณะผู้ศรัทธานะฮะเดินทางมาบริจาคมากมายนะฮะแล้วก็เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวเพิ่มแบบว่าจุดให้ผู้คนเดินทางมาท่องเที่ยวนอกจากการไปช้อปปิ้งตรงบริเวณของอ่าตลาดแม่สายอ่าก็มาเที่ยวดอยวาวได้นะฮะก็ได้เห็นแบบหลายๆจุดนะฮะให้ถ่ายรูปแล้วก็ที่สำคัญมีสกายวอล์กอ่าได้เห็นทั้งโซนประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศทั้งพม่านะฮะก็ถ้ามาช่วงนี้ก็จะดีไม่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะได้เห็นวิวแบบฉ่ำพาโนรามานะเพราะฉะนั้น อี พี นี้พาทุกท่านมารู้จักดอยวาวนะฮะวัดพระธาตุดอยวาวแล้วนะ อี พี ต่อไปต้องติดตามว่า Yingbuarawong แล้วก็อ่าอาจจะมีแขกรับเชิญหรือเปล่าพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนแล้วสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ